ฮะ ปล่อยให้เรากินค่อมได้อีกแล้ว เอ๊ะ มีตานี้ด้วยเหรอ
Hello everyone สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกีตาร์จากช่อง G Chess วันนี้กีตาร์จะมาสอนในเรื่องของการเดินในรูปแบบ หมาก Traxler Variation นะคะ Traxler ไว้สู้กับ Fried Liver Attack ในคลิปที่แล้วที่ได้สอนไปแล้วนะคะ ฝ่ายขาวเล่น Fried Liver Attack นะคะ ฝ่ายดำถ้ารับไม่เป็นก็มีแพ้มีพลาดกันนะคะ มีเสียเปรียบนะคะ ฝ่ายดำไม่อยากเสียเปรียบไม่อยากแพ้แล้ว ฝ่ายดำจะต้องรู้วิธีการเล่น Traxler นะคะโต้ตอบกับ Fried Liver Attack นะคะ มันจะเดินยังไงเล่นยังไงนะคะ เราลองไปชมกันในคลิปเลยค่ะ ฝ่ายขาวนะคะก็ขึ้นอิตาเลียนเกมเหมือนเดิมนะคะ E4 E5 นะคะ ขาวขึ้น Knight F3 นะคะ อิตาเลียนเลย Knight C6 Bishop BC4 นะคะ Knight F6 แล้วก็ Knight G5 นะคะ อันนี้ก็คือ ขาวจะเล่น Fried Liver Attack แล้วนะ เพราะว่ามา Knight G5 นะคะ ก็คือการโดนกินตรงนี้ฟรีใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันเล็งมาอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้เราไม่อยากเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น เราจะต้องนำบิชอปตรงนี้ขึ้นไปนะคะ บิชอปที่ F8 เนี่ย ขึ้นไปที่ช่อง C5 นะคะ เพื่ออะไรนะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อเล็งช่อง F2 ตรงนี้นะคะ กินเช็คก่อน ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เรากินเช็คก่อนนะคะ ดำก็เดินบิชอปไปตามแผนนะคะ ทีนี้ฝ่ายขาวเขาเดิน Knight F7 นะคะ Knight X F7 กิน pawn ที่ช่อง F7 นะคะ แล้วก็มีคอม Rook คอม Queen ด้วยนะคะ แต่ทีนี้ฝ่ายดำเล่น Traxler นะคะ ก็คือบิชอปตัวนี้ที่ช่อง C5 ไปกิน pawn F2 เช็ค กินเช็คนะคะ King เนี่ยก็มีตาหลบหลายตา King อาจจะกินหรือไม่กิน หรือไม่กินก็แล้วแต่ ถ้าสมมติว่า King หลบมาที่ F1 เราก็ต้องหลบ queen ก่อนเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า knight เนี่ย มันค่อมอยู่นะเราก็ต้องหลบ queen หลบ queen ขึ้นมาที่ช่อง E7 อย่างนี้ค่ะ แล้ว knight เขาก็ต้องกิน rook อยู่แล้ว เพราะจุดประสงค์เขาคือมาค่อมกินสักตัวหนึ่ง เขาก็ต้องกินนะคะ เราก็เดิน pawn ขึ้นไปขัด bishop ที่ช่อง D5 นะคะ pawn สีดำเนี่ยจากช่อง D7 ขึ้นไปขัดนะคะที่ช่อง D5 นะคะ pawn EXD5 นะคะ pawn สีขาว กิน pawn สีดำที่ช่อง D5 ขึ้นมา ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ม้าด้วยนะคะ ม้ากระโดดขึ้นไปที่ช่อง D4 นะคะ Common move ก็คือ make sense เขาก็เดิน pawn C3 เพื่อที่จะมาไล่ knight นะคะ เราก็มีแผนนำบิชอปจากช่อง C8 เนี่ยออกมาที่ช่อง G4 เพื่อที่จะขู่กิน queen นะคะ queen เขาก็กินไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า knight ผูกบิชอปอยู่นะคะ queen เขาจึงมาที่ช่อง E4 นี้นะคะ แล้วก็เช็คด้วยนะคะ เขาก็เดินมาที่ช่อง E4 นะคะ knight ของเรานะคะก็มาปิด knight จาก F6 เนี่ยก็มาปิดที่ช่อง D7 นะคะ ตรงนี้ทีนี้ขาวก็ไม่รู้จะเดินอะไร ขาวก็ตัดสินใจใช้
คิงกินบิชอปนะคะ
ถ้าเขาเดินใช้ queen กินบิชอปอย่างนี้นะคะ เราก็เดิน queen นะคะ ไปเช็ค ขาวนี่ก็มีตาหลบนะคะมีหลายตาหลบ หลบลง หลบไปที่ช่อง G1 หลบไปที่ช่อง F1 นะคะสองตา แล้วก็ดัน pawn ที่ช่อง G2 ขึ้นมาที่ช่อง G3 แบบนี้นะคะเราจะมาลองดูวิธีหลบแต่ละวิธี ถ้าคิงของฝ่ายขาวหลบไปที่ช่อง F1 เราก็เข้าป้อมทีนี้เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะนำรุกออกมาใช้งาน ออกมาโจมตีคิงมาเช็คนะคะ เราจะเห็นว่าฝ่ายดำเนี่ยตัวหมากทำงานทุกตัว queen bishop knight pawn rook knight นะคะ ซึ่งแตกต่างจากสีขาวที่ตัวหมากของสีขาวอ่ะติดนะคะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ ทีนี้ไอเดียของฝ่ายดำเนี่ยเขาจะเอาเรือหรือเอารุกจากช่อง D8 มาที่ช่อง F8 นะคะตีเช็ค knight จากฝ่ายขาวเนี่ยจึงโดดจากช่อง H8 มา F7 นะคะกันไว้ก่อน แต่ว่าไอเดียเราก็เหมือนเดิมนะคะเราก็จะเดินรุกไปที่ F8 นะคะเพื่อที่จะ กินนะคะอันนี้ก็เป็นการ pin ถ้าเป็น common move เลยก็คือแบบ sense อะตาม sense เขาก็อาจจะเดิน pawn ตรงนี้ขึ้นมา pawn ที่ช่อง D5 เนี่ยขึ้นมาที่ช่อง D6 เพื่ออะไรเพื่อเปิดทางให้บิชอป ผูก knight ที่ช่อง F7 นะคะแต่ยิ่งเดินแบบนี้ก็จะยิ่งทำให้ฝ่ายขาวเนี่ยแพ้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฝ่ายดำก็จะกิน knight เลยนะคะ รุก x f7 บวกนะคะเช็คด้วยนะคะบิชอปก็กินรุก ปกตินะคะ แล้วบิชอป ก็ไปเช็ค ที่ช่อง e2 นะคะ king มีตาเดียวให้หลบนะคะก็คือช่อง G1 และสุดท้าย queen ก็จะไป checkmate ที่ช่อง E1 แบบนี้นะคะดังนั้น เราจะย้อนกลับไปตรงนี้ ถ้าสมมติว่าฝ่ายขาวรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ฝ่ายขาวก็จะไม่เดิน pawn ถ้าฝ่ายขาวไม่เดิน pawn ที่ D5 มา D6 นะเลือกเดิน pawn จากช่อง G2 ขึ้นมาไล่ queen ที่ช่อง G3 แบบนี้นะคะ ฝ่ายดำก็จะใช้บิชอปเช็คที่ช่อง H3 นะคะ king มีตาหนี3ตาต้องหนีให้ดีนะคะ มีสามารถหนีได้ G1 นะคะ F2 และก็ช่อง E1 แต่หนีไปที่ไหนก็ไม่น่าจะรอดนะคะก็อาจจะยื้อได้นิดหน่อยแต่ก็แพ้อยู่ดี นะคะ ถ้าสมมุติว่า king หนีมาที่ช่อง E1 นะคะ ยกตัวอย่างเราก็จะใช้ queen มาที่ช่อง E4 เช็ค แล้ว king ก็มีหลายตาที่จะเลือกเดินเช่นกันนะคะเนี่ยก็มี2ตานะคะ ถ้า king มาที่ช่อง D4 D4 เราก็เช็คแบบนี้ใช้ bishop เช็คที่ช่อง G4 นี้นะคะก็ mate นะคะ ถ้า king ขึ้นมาข้างบนนะคะที่ช่อง F2 เราก็ใช้รุกกิน knight นะคะ ใช้รุกกิน knight ที่ช่อง F7 ก็ เหลือช่องเดียวที่จะเดินได้ที่คิงจะหนีได้นะคะ ก็คือช่อง G1 ลงไปนะคะ ก็ 1 ทีของฝ่ายดำ mate นะคะ ก็คือการเดิน queen จากช่อง E4 ไป checkmate ที่ช่อง G2 นะคะ แบบนี้